ตัวกัน
ครับตอนนี้นะครับนักเรียนนะครับช่วยกันนะครับใส่ปุ๋ยนา ข้าวนะครับที่ปลูกสาธิตนะครับในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโรงเรียนดงเย็นนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ
ในยูทูบ พอแล้วไปพอแล้วยกไป
ครับ
ก็ปลูก
หลังจากที่ ดำเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับปลูก ข้าวในท่อนะครับเพื่อสาธิตนะครับ ครับนักเรียนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับเป็นนักเรียนชั้นป สามทับ
สอง
สามทับสองนะครับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับส่งส่งเสริมนะครับปรัชญา นะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโรงเรียนของเรานะครับจะ มีนะครับทุ่งนานะครับสาธิตนะครับมีทั้งหมดสามแปลงนะครับ นี่ครับข้าวนะครับที่ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับนี่คือ นาสาธิตนะครับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับเราปลูกทุกปีนะครับข้าวนะครับปีนี้ นะครับ ข้าวนานะครับที่แปลงสาธิตนะครับ สวยงามมากนะครับนี่คือบรรยากาศทั่วไปของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ นะครับเด็กๆนะครับช่วยกันนะครับ ดูแลต้นข้าวนะครับ สาธิตนะครับ นะครับนี่คือความ พอเพียงของโรงเรียนอนุบาลเทศบาล ตำบลดงเย็นนะครับจะมีต้นกล้วยนะครับ ปลูกพืชนะครับทุกชนิดที่กินได้นะครับ แบบพอเพียงนะครับ นะครับสังเกตดูนะครับดินดีนะครับตะไคร้นะครับ จะงามนะครับ ต้นข้าวก็งามนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับ วิธีการทำนาแบบพอเพียงนะครับเศรษฐกิจนะครับพอเพียง ทำนาแบบไร้สารพิษนะครับของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็น เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ